สวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ั บ เมามันคันปากครับ
เต๋าทีภูค่ะ
โชว์ไปกับพบนะจ๊ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะช่วงแรกช่วงนี้นะฮะอยู่กับนี่เลย ทเวนตี้ทู เอช วาย นะคะเซรั่มนะคะเนื้อดีเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
เวชสำอางนะคะตัวนี้เนี่ยจะซึมไวแห้งไวนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็ทำให้ผิวฉ่ำ
อ่า ครับ
glow นะคะใช้ก่อนนอนนะจะดีที่สุดเลยแช่ตู้เย็นเอาไว้แล้วใช้ก่อนนอนนะคุณผู้ชมนะรอยแดงรอยดำหายแน่นอนอันนี้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนรอยฝ้าต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะแล้วก็จะปรับใบหน้าของคุณให้สว่างใสขึ้นใบหน้าดูอ่อนเยาว์นะคะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเมื่อคุณใช้ไปประมาณสักเจ็ดวันเอาให้สามวันก่อนแล้วกันสามวันเนี่ยใบหน้าของคุณเนี่ยมันจะ bright ขึ้น bright ขึ้น bright ขึ้นนะฮะ
ครับ
วันนี้เจ้าของบอกเลยว่าจัดโปรพิเศษเลยค่ะสำหรับโปรหลักร้อยค่ะ
หนึ่งขวด สามสิบมิลลิลิตร ด้วยกันนะครับซื้อวันนี้เลยปกติขวดละห้าร้อยเก้าสิบบาทไม่ขายนะครับเหลือเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็มีเลยครับโปรซื้อสามขวดครับราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับรวมถึงโปรเซ็ตชุดใหญ่เป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยซื้อห้าขวดวันนี้ครับแถมฟรีหนึ่งขวดราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะส่งฟรีทุกออเดอร์ทุกโปรโมชั่นกับ ทเวนตี้ทู เอช วาย ครับอย่าช้าครับเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วรีบโทรเลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือที่ ไลน์ at ทเวนตี้ทู เอช วาย นั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะมากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกกันเลยแล้วกันค่ะ
เริ่มต้นวันนี้ครับเขาว่าเจอจรัสจักรวาลนะฮะทางด้านของไลล่าโลเปสมาถึงไทยแลนด์เรียบร้อยแล้วนะ
ทำไมมาเงียบๆล่ะ
อะไรนะ
ทำไมมาเงียบๆล่ะ
เขาต้องการเป็น privacy นิดนึง
Privacy หรือ
อ่า
อะไรนะ Security
เออนั่นแหละต้องการ
อืม
privacy ไม่ต้องเอา
อ๋อ
security ต้องกลัว
มึงดูสิ Security เต็มไปหมดเลยน่ะ
อ่ามันเป็นธรรมดาคนเดียวปะ
นะฮะ คนไหนคนใส่เสื้อสีฟ้านะ
ใช่
เสื้อสีฟ้านะ
เสือเสือ ใช่แต่แต่
ข้างหลังกางเกงสีแดงอะนะ
ไม่ใช่ นี่แต่
เฮ้ยนั่นก็มาจากพาหุรัต
นี่
อื
<laughs> ทำไมอ่ะ
ม ก็มึงสังเกตไหมพวกเนี้ยแต่งอย่างเงี้ยมาอยู่พาหุรัตทั้งนั้นแหละ
เออนะฮะอ้าวทางด้านของนะครับไลล่าโลเปสเองนะครับเขาว่าเป็นฉายาบาร์บี้ผิวสีครับ
นะคะ อะไรนะปาขี้ผิวสีอ๋อตายขอโทษขอโทษขอโทษลูกขอโทษ
บา บาร์บี้ผิวสี เออนะครับได้มาร่วมงานเจเค
เขาชื่ออะไรนะ
ฮะไลล่าโลเปส
กอริลลาโลเปส
เออ
อ๋อเหรอ
ทำไมอ่ะคิดว่าคิดว่าชื่ออะไร
ไม่มีอะไร กอริลลาโลเปส
อืมไลล่าโลเปสนะฮะบาร์บี้ผิวสีนะฮะ
เออมาใกล้ๆกูมาอีเนี้ยเออมา
เออนะครับก็ได้เข้ามาร่วมงานครับ เจ เค เอ็น Present Miss Universe นะฮะ
อันนี้คือภาพภาพตอนประกวด
เออ
อันนี้หลังประกวดโอ้ถ้าถือถุงไอ้เนี่ยสีสีอ่ะ
ครับ เออ
โอ้ใช่เลย
คืออะไรอ่ะ
มาช้อปปิ้งเมืองไทยไงเออถือถุงสีสีแล้วใส่เสื้อสีสีเดินลากของอ่ะ
อ๋อ เออ
ใช่เลย
เออใช่เลยนะฮะ
นะคะใช่เลยค่ะ
ก็นั่นแหละครับมาร่วมงาน เจ เค เอ็น Present Miss Universe นะฮะก็แน่นอนว่าเป็นบุคคลที่หลายคนพูดถึงในขณะนี้ครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พูดแซะ MGI ไงว่าเหมือนละครสัตว์
อีดอกแซ่หรือด่าแถวบ้านกูเรียกว่าด่านะ
ซึ่งภาพ เออนั่นแหละ เอองานนี้ครับภาพที่เราเห็นก็คือภาพในสนามบินครับก็มีแฟนนางงามบางส่วนดีใจครับแต่ก็มีแฟนนางงามบางส่วนรอสาบอยู่นะฮะ ส่วนงานนะครับในวันนี้เองครับของ เจ เค เอ็น Present Miss Universe เองนะครับ วันนี้ก็จะมาแสดงมาโชว์อะไรนั้นต้องติดตามครับ เพราะว่างานเนี่ยเริ่มช่วงบ่ายของวันนี้ แต่ว่ารายการเราที่อัดอยู่ตอนนี้คือช่วงเช้าไงก็รอลุ้นกันถ้ามีภาพบรรยากาศเด็ดๆ
ค่ะ
อะไรเด็ดๆ อะไรยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเสิร์ฟแล้วก็มาเมาท์มอยกันอย่างแน่นอน
เออจัดที่ไหนจัดที่ไหน
โชว์อาโชว์ดีซีไม่ใช่หรอ
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ถ้างานนี้มันจัดที่สยามพารากอน
โชว์ดีซีนั่นของณวัฒน์
เออ นั่นแหละ
ไปจัดที่โชว์ดีซี
อืม
มึงคิดว่า เอฟ ซี ณวัฒน์จะเลี้ยงไว้ไหม
อวยไง อวยกันเลยนะฮะ
เอฟ ซี พี่วัดจะเลี้ยงไว้ไหม
นั่นแหละ ตอนนี้เขาจัดที่สยาม
คนอื่นอาจจะรอดนั้นอาจจะไม่รอดคนเดียวนะคะถ้าไปโชว์ดีซีเนี่ย
อืม จับ
นะคะ
คนอื่นรอดหมด
ใช่
ยกเว้น
แต่ว่าน่าจะรอดแหละเพราะตอนนี้เขาได้ข่าวว่าเชิญไปพาต้าแล้วนี่
เออ เออฮะ อ๋อไปเดินช้อปปิ้ง
อืมให้ไปพาต้า
ชั้นอะไรอะ
ชั้นบนสุด
ที่เป็นแบบว่าคอลเลกชันแบบพวกแบรนด์หรูๆ
พาต้าปิ่นเกล้าอ่ะ พาต้าใครแพ้รู้ด้วยเหรอ เขาเชิญไปเชิญเชิญเจนี่ไปพาต้านะ
โชว์
ฮะ
ไปโชว์
ไปเจอเพื่อน
เจอเพื่อน
ไปเจอเพื่อน
เพื่อนชื่อว่าอะไรนะ
บัวน้อย
<laughs> โอ้ถ้าใครถ้าใครเคยไปพาต้าจะรู้เลยนะ เออ
ฉันไปตั้งแต่เด็ก
ชั้นบนสุดเนาะ
เมื่อก่อนเนี่ยมันมันนู้นแต่ตอนหลังเขาเก่าแล้วนะห้างอ่ะ
มันก็บูมแต่ก่อนมันเป็นสวนสัตว์ที่บูมเนาะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ
เขาไม่ได้ตั้งใจสร้างนะ
อืม
เขาสร้างไว้เพื่อที่ว่าเขาจะเลี้ยงสัตว์ไว้ดูเองและตอนหลังเนี่ยมันก็คือสัตว์มันเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม อืม
ใครจะไปเที่ยวพาต้าเนี่ยก็ต้องนั่งลิฟต์แก้วขึ้นไปขึ้นลิฟต์แก้วขึ้นไปแล้วก็ต่อคิวนะคะ
อืม อืม
ต่อกันยาวเลยนะคะสมัยนั้นตอน สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆนะคะ
อืม
แล้วก็มันก็จะมีมีกอริลลา
เออ
นะคะหลายคนก็จะไปเรียกว่าคิงคองคิงคองแต่จริงมันจริงๆมันคือกอริลลา
เออ ครับ
นะฮะแต่ไม่นามสกุลโลเปสนะคะเออเพราะคนนามสกุลโลเปสนี่ลาตินอ่ะเจนนิเฟอร์ก็โลเปสเออคนนามสกุลโลเปสมีเยอะเออนะคะ
อ๋อ อืม ครับ แล้วไลล่าโลเปสล่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจ
ครับ
เออนะคะเออแต่ปากอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ
เออ เออ
ปากที่มาด่าเวทีชาวบ้านเขาอย่างนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะอืม
อืม นะฮะ งานนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากที่มีการแถลงเรียบร้อยงานในวันนี้แล้วเนี่ยพี่วัดจะว่าไง
เห็นว่าเมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานอะไรนะโดนทัวร์ลงเข้าไปในไอไอในไอจีนี่
ก็โดนอยู่
โดนอยู่นี่
ก็ลุมโดนลุมอยู่นะฮะ
เออ
มาไทยแลนด์ปุ๊บก็ต้อนรับกันเลยนะฮะ
ก็กูบอกแล้วว่าไม่ต้องพาไปไหนพาไปพาต้า
เออ
เออ
อ่ะ
พาไปพาต้า ไปอยู่ทั้งวันนั่นแหละ
อืม
คุยกันรู้เรื่องอืมอื
คุยกันรู้เรื่องไง อืม
มเชื่อกู
แล้วไม่ไปเอาภาพนี้เห็นโพสต์อยู่ภาพนี้มาจากไหนอ่ะ
โอ้ยน้องๆเขาเขาอยู่สุวรรณภูมิเยอะแยะมากมายเขาถ่ายมา
เขาก็เลยถ่ายมาไง แล้วเขาจำได้เหรอ
เขาเขาก็ต้องรู้ว่าแหมคนไทยเขาที่สังเกตอยู่แล้วอ่ะเขาก็จำได้อ่ะเออสะโพกขนาดนี้
อืม อืม เออ
เซ็กซี่ขนาดไหน
เออ
อืม
เขาก็มาแบบเงียบๆของเขานะ ดูภาพ
มามาสูงส่างไม่ได้ไง
เออ ดูจากภาพทำไมอ่ะเพราะเดี๋ยวจะมีแฟนคลับไปต้อนรับเป็นแบบสนามบินแตก
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี รถทัวร์จะมาไงอืม
<laughs> รถทัวร์ต้อนรับเลยมารับเลยเออ
รถทัวร์จะมาไง เออนะคะ
เป็นทัวร์ดีหรือทัวร์ไม่ดีล่ะ
เป็นทัวร์แบบว่าทัวร์วัฒนธรรม
เนอะ นี่เห็นไหมล่ะเขาก็มาแบบเงียบๆของเขา
เงียบเงียบไปดีแล้วมึงอย่ามาโฉงชางเลยอืม
เออ อืมถ้ามาชงฉางแล้วเกิดอะไร
โอ้โห
โอ้โหนี่คือ
อืม
<laughs> อธิบายคำว่าอือหือด้วย
เขาก็จะเอารถไปรับไปพาไปพาต้า
เหรอ ก็จะเป็น เอฟ ซี จาก Miss Universe
อดีตอดีต
<laughs> อ๋ออดีตใช่ไหม
อดีตสมัยยุคโดนัลด์ทรัมป์
อ๋อ
อืมพาไปพาต้า
อ๋อ
พาชามาพาตาปินกาวทำไม
อืม
อ๋อมาเจอเพื่อนโอเค
เออชื่อว่า
โอเค บัวน้อย
<laughs> บัวน้อยนี่เป็นอะไรกระต่าย
กระต่ายบ้านมึงโอ้โห กระต่ายบ้านมึงอย่างนั้นเหรอ
อ่ะก็ไม่รู้ไม่เคยไป
มึงอุ้มอีบัวน้อยได้ไหมล่ะถ้าอีบัวน้อยเป็นกระต่ายน่ะมึงกล้าเข้าไปอุ้มไหมล่ะ อีบัวน้อยนอนอยู่สบายกับมึงอีก
เออเห็นปะล่ะ
เปิดแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
จริง
แกะเกิดนมเป็นพาไปหาเพื่อน
อืม อืม
พาไปอยู่กับเพื่อน
อืม
ชื่อคล้ายกัน
เออ
ก็ลีล่ะ
เออกับ
ฮะไล่ล่ะ
กับ อ๋อ อ่ะนะฮะอ่ะเดี๋ยวก็รอดูกันแล้วกันว่างาน present ในวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันพรุ่งนี้เนาะนะครับกับบรรยากาศงานนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเวทีเป็นเวทีของคุณผู้ชายกันบ้างดีกว่า
ค่ะ อะไรคะ
นะฮะกับเวที The Man Thailand สองพันยี่สิบสอง
The Man
เอ อนะครับตอนนี้ได้ผู้ชนะ The Man Thailand สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้วครับเป็นหนุ่มหล่อจากเมืองอุบลนะครับ
ไหนกูดูหน่อยสิจะเป็นเด็กเส้นอีกหรือเปล่า
เออ อุ้ย
กูไม่ค่อยชอบเออใช้ได้อยู่
เออนะฮะ
ใช้ได้อยู่ รออยู่เออรอรอ
อ่ะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดนิดหนึ่งว่าตื่นตาตื่นใจกันมากๆเลยนะฮะกับการนี่เลยรอบอุ่นเครื่องกับรอบ
เออ
preliminary ครับสำหรับการประกวดเฟ้นหาหนุ่มหล่อนะฮะ
และเดี๋ยวนะ
ตัวแทนประเทศไทยกับนะฮะเวที The Man Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับโดยมีนะครับพี่หนุ่ยครับอิทธิกรเจริญการครับเป็นประธานจัดงานพร้อมด้วยนะฮะ
คนนี้ The Man เหรอ
แล้วพร้อมด้วยคุณน็อตนะฮะ
โอ้ผมกระบัง
พร้อมด้วยคุณน็อตนะฮะเป็นผู้อำนวยกองอ่าเป็นผู้อำนวยการกองประกวด
พี่น็อตแม็กซิมอะนะคุณแม่คุณแม่
อ่า <laughs> ตะโกนทำไมเนี่ย
คุณแม่
เออนะฮะซึ่งรอบตัดสินนะวันอาทิตย์นะฮะที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับก็แน่นอนว่าได้ผู้ชนะแล้วนะครับได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นได้หนุ่มหล่อเด็ดกระซวกใจนะฮะรับรองว่าแม่เห็นแล้วแม่ต้องวาลีเดินอย่างแน่นอนนะฮะ
ใคร วาลีดำเนินอีบ้า
วาลีเดินวาลีเดินนะฮะกับคุณเกมนะฮะอย่างเกมกีรดิตนะฮะจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ก็คือคนที่ไปยกมือก็คือเด็กอีนิว
อืม
อีคนที่ชูมือให้ชื่ออีนิว
อ่า
เป็นเด็กอีนิวหรือเปล่า
อืมแล้วจะทิ้งท้ายเขาว่าหรือเปล่าทำไม เอออ่ะงานนี้อ่ะ
กูสงสัย
ไม่ต้องสงสัยหรอกเขา winner ไปแล้ว The Man Thailand
อีนิวเนี่ยเมื่อก่อนมันทำมิสแกรนด์ราชบุรี
เออ
เออ
ครับ
แล้วก็มันก็มาทำผู้ชาย
มาทำเวทีประกวดผู้ชาย
มันมาทำผู้ชายนั่นแหละเออ
เออ เออ
อีนิว
เดี๋ยวเขาบอกว่าเนี่ยผู้ที่ชนะในครั้งนี้นะฮะ
อีนิวเนี่ยเป็นที่รักของพีดีวิทแกนมาก
ครับ
พีดีเห็นทุกคนในพีดีเดินหนีหมด
ทำไมอ่ะ ก็เป็นที่รักเนาะ
เป็นที่รัก
เออ
อ่ะต่อ
ก็เนี่ยแหละครับ พอได้ผู้ชนะแล้วนะครับ กับเวทีของ The Man Thailand สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็จะไปประกวดที่เวที
ลันลันขอขอขอ
มิสเตอร์ World นะครับ
ขอขอซูมใกล้ๆหน่อย
อืม คนที่หนึ่งและที่หนึ่งคือคนกลางใช่ไหมลองหนึ่งลองสองก็ซ้ายขวาไป
แล้วมีภาพรวมไหมอะภาพรวมอะขอดูภาพรวมหน่อย
ภาพรวมอย่างเดียว
ภาพเออภาพรวมภาพรวมภาพรวมที่ใส่ชุดว่ายน้ำเมื่อกี้อะ โอ้โห
เป็นไงแต่ละคนดีๆทั้งนั้น
โอ้โห แล้วทำไมอีนี่ไม่ได้ที่หนึ่ง เดี๋ยวนะ โอ้โห ไม่หรอ
เออ
เดี๋ยวนะ คนไหน
พูดด้วยสิคนผู้ชมเขาไม่เห็น
คนไหนที่หนึ่งไม่ฉันก็อยากจะรู้ว่าคนไหนที่หนึ่งไงฉันยังไม่เห็นแววสักคนหนึ่งเลยอ่ะ อืมแต่แม่น็อตจัดอะเก้งหลุดไปยากว่ะ
อ่า เออ
แม่เก้งแม่กวางหลุดยากเพราะว่าแม่น็อตนี่เขาเก่ง
ครับ อืม ส่วนใหญ่เป็นชายแท้หมด
อีแม่น็อตเขาโอ้ยอีแม่น็อตเขาเป็นเครื่องสแกน
อ่า
แม่เก้งแม่กวางหลุดเข้าไปยาก
ครับ
ฉันพูดเลยเวลาน็อตแม็กซิมจัดเนี่ย
อือฮึ
แม่เก้งแม่กวางหลุดยากอาจจะมีหลุดบ้างแต่ยากไหนดูซิที่หนึ่ง
ครับ เออ อ่ะแม่ดูไป
คนไหนที่หนึ่งอ่ะ
ไม่มี อันนี้เป็นภาพสัมภาษณ์ไง
อีนี่มันดาวตลกเนาะอีคนสัมภาษณ์เนี่ย
ใช่เหรอ
เออมันตัวตลก
ใครอ่ะ
ไม่รู้เออ
เขาเป็นผู้หญิงแม่แรงอยู่นะ อ่ะเงินที่ได้รับเป็นเงินสด
เออ
สองแสนนะฮะสาม
สองแสน
สองได้รับเงินเนี่ยคือเงินสด สองแสน บาท สามแสน voucher จากโทมัสคลินิกครับ สองแสน voucher จากที่รักคลินิก
อะฮะ
แล้วก็หนึ่ง
เงินสดจะเงินสดเท่าไหร่
สองแสน
อ๋อแล้วที่เหลือเป็น voucher มึงไม่ต้องอ่าน voucher
เออ นั่นแหละ
เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่ไม่อยากได้ voucher มันอยากได้เงินสด
เออ ก็เงินสด สองแสนไงนะครับ
ไม่ต้องมาเอาเงินเงินรางวัลรวมด้วยก็คือมึงมีจ่ายแค่สองแสนจบ
ด้านรองอันดับหนึ่งได้เงินสด หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็ได้รองอันดับสองก็ได้เงินสด
เออ
ห้าหมื่น บาทนะครับมี gift voucher กันไปแต่ละตำแหน่งเนาะ
เออนะคะ ค่ะนะคะก็ไปประกวดมิสเตอร์เวิลด์เหรอ
นะฮะเออ ครับ ใช่แล้ว
มิสเตอร์เวิลด์ก็เป็นเวทีที่แยกออกมาจากมิสเวิลด์ไง
อืม
ปีที่ปีนู้นเราส่งน้องคนหนึ่งไปอ่ะที่เป็นคนนครปฐมอ่ะเขายังเด็กเกินไป
อืม ครับ
ไปสู้ฝรั่งตัวใหญ่ๆที่มันอายุยี่สิบกว่าๆไม่ได้น้องมันยังเด็ก
อืม ครับ
เด็กเกินไป
อืม
แล้วบอดง body แล้วพูดภาษาอังกฤษแล้วนี่กลายเป็นคนพูดไม่หยุดไงพอพูดไม่หยุดมันจะเป็นคนที่แบบพูดน่ารำคาญ
อืม อืม
อืม
ครับ มิสเตอร์เวิลด์
เด็กเรียนสแตมฟอร์ดแล้วมันพูด มันแล้วมันมันดูเป็นน่ารำคาญ
อืม
อืม
ต้องพอดีพอดี
ต้องพอดี
ครับ
แล้วหุ่นมันต้องเป็นเป็นเป็นต้องพอเวลาส่งประกวดระดับโลกเนี่ยมันต้องเป็นหนุ่มไปเลย
อืม
เป็นต้องเป็นหนุ่มแล้วมันต้องประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วมันต้องเอาหนุ่มเลยอ่ะแล้วก็
เต็มตัวนะเต็มตัวเนาะ
บิ้ว บิ้วหุ่นจนแบบว่าเป็นหนุ่ม body body หนาแล้วอ่ะ
อืม
เออบางเวทีก็ส่งผัวเจ้าของเวทีไปบางเวทีก็ซื้อมงไปบางเวทีก็แบบว่า
อืม อืม
กินขนมหวานแต่ไปไทยไป
เออ
อืมนั่นแหละมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จ <coughs> แล้วก็
ครับ
งดสะกดจิต
อืม
เวลาไปเจอประเทศอื่นเนี่ยต้องยอมรับความจริงว่าเขาหล่อกว่า
ก็ต้องยอมความเป็นหน้างานอ่ะเออ่
ใช เพราะว่ามันจะมีทีมสะกดจิตนะคะอันนี้พี่ขอเลยนะคะบ้านเรานี้เราเก่งในเรื่องของวิชาสะกดจิต
ครับ อืม อืม
หล่อหล่อ หล่อ หล่อ
เออ
สวย สวยสวยสวยกรรมการอึ้งกรรมการอึ้งกรรมการอึ้งเขาซื้อเราแล้วเขาซื้อเราแล้วเขาซื้อเราแล้ว
เออ เออ เออ
ต้องงดสะกดจิตนะคะ
ครับ
ไม่ได้นะคะถ้าเกิดมหากรรมสะกดจิตมานี่ฉันฉันด่าเลยนะคะไม่เอานะคะ
อืม Mister World นะฮะ
Mister World ยาก
อืมถ้าเป็นถ้าเป็น Miss Gay World ล่ะ
Miss Gay World ก็ยาก
เออ ทำไมอ่ะมีด้วยเหรอวิธีนี้
มีมีมี
เห็นแม่สีตังพูด
มีมี Miss Gay World
เออ
ยากยากหนึ่งภาษาเราไม่เก่ง
ครับ
ภาษาเราไม่เก่ง
อืม
พอไปแล้วก็ใบรับประทานสอง body เราไม่ถึงเขา
อืม
body ของเราไม่ถึงเขา
ครับ
นะคะภาษาไม่เก่ง body ไม่ถึงแล้วก็เป็นคนขี้อาย
ไม่ค่อยสู้ใช่ไหมแบบไม่ไม่
ไม่เอาอะไรเลยเพราะว่าเด็กพวกนี้มันมีพี่เลี้ยง
อ่า
อะไรก็พี่เลี้ยงเพราะว่าน้องๆพี่เลี้ยงจะทำให้หมดไง
อืม
ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบหารองเท้าหากางเกงในให้แต่งหน้าทำผมให้แต่ที่พอไปต้องไปทำเองทำไม่เป็นไง
อือหือ
มันก็ทำเป็นแบบครึ่งๆกลางๆมันไม่เหมือนของต่างประเทศซึ่งต่างประเทศนี่ก็ขายความเรียวไง
ครับ เขาลุยมาหมดแล้วเนาะ
ออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยสิบอ่าสิบแปดอายุแปดขวบมันเริ่มออกกำลังกายแล้วพอมันยี่สิบห้าแล้วร่างมัน
ครับ อืม
body มันก็แน่นปักเป็นหินเลยอะ แล้วมันส่งมาแล้วก็ ช่วงลงช่วงล่างมันสวยหมดอะก้นเก้นมันมีหมดอะ
อืม
ว่าดูสิไอ้ในแบบไทยหรือคนที่ส่งไปอะ หุ่นก็ไม่ได้ดีที่สุดหุ่นกันสิบคะแนนได้ประมาณเจ็ดคะแนนอะสำหรับพี่อะ
ครับ
เขาบอกหล่อหล่อฉันก็ได้แค่แค่หกคะแนนอะ
อืม
เพราะมันไปเจอประเทศอื่นเพราะประเทศอื่นมันหล่อกว่า
อืม
ประเทศอื่นมันหล่อกว่าโดยเฉพาะประเทศเอเชียเนี่ยมันเริ่มมีประเทศอย่าง อย่างอย่างประเทศบางประเทศมันหล่อมันส่งหล่อมาทุกปีก็คือฟิลิปปินส์
ครับ
ฟิลิปปินส์อินโดเวียดนามอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเราต้องเราต้องมีคู่แข่งคือสามชาติเนี้ย
อือฮึ
แล้วตอนหลังเริ่มแม่งมันเริ่มมีฮ่องกงมาด้วยอ่ะผู้ชายฮ่องกงหล่อผู้ชายไต้หวันหล่อ แล้วบางปีผู้ชาย Japan ผู้ชาย Korea ก็มา
อื
แล้วเราก็ไม่รู้จะส่งแบบลักษณะแบบไหนไปไง
มันก็เลย drop ใช่ไหม
มันก็เลย drop แล้วพอหันก้นหันอะไรไปแล้วตูดย้อย
อืม
เล่นแต่หน้าเล่นแต่กล้ามหน้าอกไม่เล่นสะโพกไม่เล่นไม่เล่น
อืม
muscle ตรงก้น ไม่มีตูด
อืม
แล้วตูดย้อยพอตูดย้อยเสร็จปั๊บทุกอย่างก็จบมันดูมันดูไม่มีเสน่ห์
อืม
มันต้องเล่นทั้งล่างเพราะว่าพวกนี้เขาเล่นมาตั้งแต่อายุน้อยๆ
ครับ
นะคะ body อกเขาสวยกล้ามแขนเขาแน่น
อืม
ก้นเขาเป็นลูกแล้วเวลามาใส่ underwear เนี่ยมันจะสวย
ครับ
อืม
มันก็ขึ้นเนาะ
มันก็ขึ้นเป็นก้นพอก็หันข้างมันก็กลายเป็นเว้าเป็นโค้งเป็นเว้าขึ้นมาแต่บ้านเราพอหันข้างปั๊บไม่มีอะ
อืม แบนเนี่ย
แบนราบไปอยู่ตรงข้างบนหมดไง
อืม
แล้วของเขาออกกำลังกายด้วยการออกกำลังกายจริงๆแต่บ้านเราออกกำลังกายด้วยการกินเวย์โปรตีนไง
ครับ
อืม
อืม
เราไม่ได้ว่าเวย์โปรตีนไม่ดีนะคะแต่สำหรับคนที่ต้องไปประกวดระดับโลกเนี่ยมันต้องดูแลหนักกว่าคนปกติ
ครับ
<coughs> นะคะ บางทีเขาอยู่กับเราเนี่ยเขาหล่อแต่พอเขาไปเจอฝรั่งลาตินอเมริกาหรือเอเชียด้วยกันเนี่ยเขาสู้ไม่ได้
อืม
แล้วเราก็พยายามสะกดจิตว่าโล
อืม
เรา top ห้า top ห้า
อืม
top ห้า top ห้า พอเด็กตกรอบไปโกงโกงโกงเขาไม่โกงหรอกค่ะ
อืม อืม
คนที่เขาดูผู้ชายแบบยุติธรรมเขาก็จะมองแล้วว่ายังไงก็ไม่เข้า
อืม
นะคะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวพักเบรกก่อนในช่วงนี้นะครับ
อ่ะฝากไปด้วยนะคะ ยี่สิบสอง เอช วาย นะคะ
ครับ
อ่ะนะคะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยใครมีรอยแดงรอยดำจากสิวนะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหาในเรื่องของใบหน้าที่แบบว่ามีริ้วรอยตัวนี้ช่วยได้พี่เต๋ากล้าพูดนะเพราะมันเป็นเวชสำอางนะคะสั่งซื้อกันไปเลยคุณผู้ชมราคาไม่แพงเองนะคะราคาหลักร้อยค่ะ
อืม ครับ ครับวันนี้ครับหนึ่งขวดสามสิบมิลลิลิตรด้วยกันนะครับอ่าหนึ่งขวดเนี่ยราคาขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทคุ้มมากเลยลดราคาแล้วนะครับแล้วก็มีโปรนะครับเป็นเซตซื้อสามขวดอ่าราคาเดิมเนี่ยพันกว่าบาทไม่ขายครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นและมีอีกเซตหนึ่งครับเซตชุดใหญ่โปรโมชั่นสุดพิเศษกับ ยี่สิบสอง เอช วาย ครับซื้อห้าขวดแถมฟรีหนึ่งขวดราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลยเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้าหรือที่ ไลน์ แอท ยี่สิบสอง เอช วาย ส่งฟรีนะครับทุกออเดอร์ทุกโปรโมชั่นเลยนะจ๊ะ
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ